สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านเลยตอนนี้นะคะพรรณภามาถึงที่สวนหลวงร.9เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศด้านหลังก็กำลังเตรียมไม้กันนะคะ หลายๆท่านนะคะ หลายๆสวนที่กำลังเตรียมไม้นะคะ ก็บรรยากาศคึกคักมาก เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีการไลฟ์สดนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะพรรณภาก็กำลังรอคิวนะคะ ในการจดชื่อไม้อยู่นะคะ น้องก็ อาจจะมีชื่อในวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการส่งไม้นะคะ เดี๋ยวสักครู่เนาะ ครั้งแรกกับการลงสมัครนะคะ ขอบคุณค่ะ ลูกไม้ นี่นะคะ ครั้งแรกกับน้องเลยนะคะ อ๋อ ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศในงานนะคะ ที่สวนหลวงร.9เนาะเขาก็จะมีงาน ประกวดไม้นะคะ หลายๆประเภทเนาะไม่ใช่เป็นประเภทเดียวนะคะ ก็จะมี โกศลนะคะ แล้วก็จะมีโชคเก้าชั้น มีไม้ดอกก็จะเป็น โป๊ยเซียนนะคะโป๊ยเซียนก็จะมีให้ชมนะคะ ใครชอบสายไหนหรือว่าชอบไม้ประเภทไหนนะคะ ก็มาชมได้นะคะ แล้วก็ที่งานเนี่ยจะวางไม้นะคะ ให้ชมได้จนถึงวันที่ 5 ที่ 6 ธันวานะคะ ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเรามาเราไม่เสียเที่ยวเนาะก็เดี๋ยวพรรณภานะคะ ก็จะพาน้องนะคะธิดาพญาแลเนี่ยมาจดชื่อนะคะซึ่งเรามีทำจำนวนไว้แล้ว แล้วก็จะมาจดชื่อกับที่สมาคมบอนสีนะคะ วันนี้ หลายๆท่านนะคะเขาก็เอาไม้มาจดเหมือนกันเนาะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีไม้อยู่นะแล้วอยากจะทำการจดนะคะ แนะนำเนาะว่าทำจำนวนไว้นะคะ อย่างน้อยก็คือ3ต้น อันนี้ไม้มาจากที่ไหนคะเนี่ย
สวนบอนสีพี่วาว่าปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรีนะคะ อันนี้คือไม้ที่มาจดทั้งหมดเลยใช่ไหมคะโอ้
ใช่ครับ
พรรณภาขาเลาะค่ะ <laughs> อันนี้เป็นไม้ที่จะมาจดนะคะ
ครับผม
โอ้สวย อันนี้หน้าสวยหน้าหวานนะคะ หน้าหวาน แล้วเทนนะคะ ช่วงนี้จะเป็นไผ่เป็นหอกนะคะ ก็มี อันนี้น้องชื่ออะไรนะคะ
พระแสง พระแสงสุริโยไทยครับ
พระแสงสุริโยไทยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นไม้ที่จะมาจดชื่อใหม่เนาะนี่ อันนี้เหมือนต้นแม่ใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
ครับผม
ต้นแม่แล้วก็เป็นลูกๆนะคะ มี3ต้น ถ้าจะมาจดนะคะ ก็ต้องมี3ต้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นไม้ของอาจารย์ปรีดาที่ส่งเข้าประกวดนะคะ นี่หลายต้นเลยนะคะ อันนี้อาจารย์ลงประเภทอะไรคะเนี่ย
ไม้5 นิ้ว
ไม้5 นิ้วโอ้ยสวยนะคะน้องชื่อว่าสีมหาโพธิ์ค่ะท่านผู้ชมคะสวยไหมสีมหาโพธิ์สวยมากนะคะแล้วก็จะเป็นดาราค่ะ
สีมหาโพธิ์ ไม้ก็ยัง
แล้วก็จะเป็น อาจารย์เนี่ยจะเป็นสาย ไม้เป็นใบไผ่นะคะถ้าสำหรับไม้อาจารย์แล้วเนี่ยอาจารย์จะอยู่สายไม้ใบไผ่จะติดตามได้เลยว่าใบไผ่ของอาจารย์เนี่ยจะสวยๆทั้งนั้นนะคะ หลายๆท่านนะคะ ที่เห็นดารานพรัตน์อย่างนี้นะคะหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบผู้ที่ตั้งชื่อดารานพรัตน์นะคะก็คืออาจารย์ปรีดานะคะ ท่านนี้นี่เองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์ไม้อาจารย์เนี่ยอมตะมากนะคะสำหรับดารานพรัตน์เนี่ยเขาแบบ ชื่อติดตลาดตลอดแล้วก็อยู่ในกระแสวงการประกวดตลอดอาจารย์รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจนะฮะที่ว่า คนรู้จักชื่อบอนต้นนี้นะ
ค่ะ
เพราะว่ายิ่งไปหายิ่งพบครับ ทุกคนทุกเจ้ารู้สึกจะมีดารานพรัตน์ทุกคนทุกคน
อืม ค่ะ ใช่ทุกส่วนเลยนะคะอาจารย์
ทุกส่วนนะ
ไม้สวยๆอย่างนี้นะคะอาจารย์ก่อนที่จะตั้งชื่อเนี่ยค่ะน้องดารานพรัตน์เนี่ยค่ะชื่อมาจากที่ไหนคะอาจารย์
ไม้ต้นนี้เป็นไม้ที่ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นไม้กลายมา
ค่ะ
นะแล้วไม่รู้ที่มา ก็เอามาปลูกไว้จนกระทั่งมันก็แลดูสวยและแปลกแล้วมันเป็นไม้ป้ายซึ่งตอนนั้นไม้ป้ายก็ยังเงียบๆกัน
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วมันมีการประกวด ประจำปีของสวนหลวงร.9 เมื่อปี 2556
เมื่อปี56นะคะ
56 ครับแล้วก็ตอนนี้ไม้ต้นนี้ก็ได้รับรางวัล
ค่ะ
ลูกไม้ใหม่ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมด้วยนะคะอ๋อได้รับ
อันนี้ทางสมาคมก็เสนอแนะผมว่าอยากจะเอาไม้ต้นนี้ถวายสมเด็จพระเทพ
ค่ะ
ให้ผมช่วยตั้งชื่อ
ค่ะ
ก็ ผมก็เลยหาชื่อที่เหมาะสมกับไม้ต้นนี้คือเป็น ชื่อดารานพรัตน์
อ๋อ
ดารานพรัตน์นี่ก็เป็นเครื่องราชอิสริยยศสมัยรัชกาลที่ 4
ค่ะ
แล้วชื่อก็แลดูเหมาะสมแล้วก็เพราะดี
โอ้
ครับ
นี่นะคะก็น้องเนี่ย จะบอกเลยว่าดารานพรัตน์เนี่ยต้องมีทุกสวนนะคะสวนไหนเนี่ยต้องมีแล้วก็ต้องมีลงแข่งทุกสนามนะคะ เป็นอมตะมากๆเลยนะคะสำหรับชื่อด้วยนะอาจารย์ชื่อก็เพราะไม้ก็สวยเขาถึงอยู่ได้อมตะขนาดนี้นะคะเนาะ
แล้วก็สวย ครับครับ ใช่
<laughs> สวยมากเลยนะคะหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้เนาะคืออาจารย์ปรีดานะคะ ลุ่งโลดนะคะอาจารย์ปรีดาลุ่งโลดเป็นผู้ที่ตั้งชื่อนี้นะคะซึ่งจะได้รับ
ครับ
ยอดเยี่ยมก่อนเนาะอาจารย์
ได้รับยอดเยี่ยมก่อน
ค่ะได้รับยอดเยี่ยมก่อนที่สนามสวนหลวงร.9นี่แหละใช่ไหม
สวนหลวง ร.9เนี่ย
ค่ะโอ้เยี่ยมมากเลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับ ครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะก็มาจดชื่อนะคะในนามชื่อว่าธิดาพญาแลนะคะแต่ว่ามาจดแล้วเนาะก็ซึ่งนายทะเบียนบอกว่าเราจะอยู่ในประเภทใบหอกไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีในรายการใช่ไหมคะ
มันจำนวนของ ใบของบอสสีที่จริงแล้วของทางสมาคมก็จะมีใบไทยใบยาว ใบกาบใบคม
ค่ะ ค่ะ
ใบไผ่
ใบไผ่
นะครับแล้วใบหอกนี่ก็คือ
ใบหอก
มันก็อยู่ในประเภทของใบยาวเพราะว่าใบเขาจะกว้างกว่าใบไผ่
ค่ะ
ครับแล้วสายที่เราเรียกก็คือเราจะเรียกว่าใบหอกซึ่งก็ไม่ผิดครับไม่ผิดแต่ว่าเราลงใน
โน ไม่ผิด เวลาจดเนี่ยค่ะใช่ไหมคะ
ครับจดที่ใบเบียนเราใช้ว่าใบยาวแต่ว่าผมก็ลงวงเล็บให้ว่าเป็นใบหอก
อ๋อ ค่ะอ๋อโอเคนะคะ
แต่ที่เป็นการดูกันแค่นั้น
ค่ะก็ไม้ชุดนี้นะคะเราก็จะลงเป็นประเภทใบ ประเภทใบยาวนะคะ
แต่ก็เรียกใบหอกได้นะครับแต่แค่ให้สื่อกันไม่เฉย
ค่ะ ซึ่งวันนี้พรรณภาเอาไม้มา2ต้นนะคะ พรรณภาไม่ได้เตรียมมานะคะเราไม่ได้ตั้งใจแบบว่ามาจดลืมคิดไป ว่าที่สมาคมต้องมีจดแล้วก็ลืมยกมานะคะ ค่ะตอนนี้นะคะพรรณภาก็จดชื่อเรียบร้อยไปแล้วลงสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ หลายๆท่านเรารู้แล้วหน้าไม้เราเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะพาไปติดตามชมหน้าไม้นะคะที่สวนอื่นๆเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวนสมฤทัยบอนสีใช่ นี่นะคะเป็นไม้ที่มาประกวดวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาแอบซุ่มดูหน้าไม้ท่านอื่นบ้างนะคะสวนอื่นบ้างเนาะเมื่อกี้ โอ้ สวยสวย อ้าวอันนี้เป็นอะไรคะลูกไม้ไหมคะ ลูกไม้ใหม่อันนี้เขาส่งลูกไม้ใหม่นะคะนี่ อันนี้เป็นบอนใบกาบค่ะ ใบกาบ เดี๋ยวเรามาชมหน้าไม้สวนอื่นกันบ้างนะคะนี่อันนี้คือรอเวลาอยู่นะคะ อุ้ยอันนี้ แปลกมากเลย
ลูกไม้ใหม่
ลูกไม้ใหม่อุ้ยลูกไม้ใหม่ทำไมสวยจุง สวยไหมคะท่านผู้ชมเป็นบอนกาบที่ลายแปลกนะคะเขาลายแปลกลายแบบนี้เราจะไม่ค่อยเจอค่ะ แล้วก็นี่นะคะนี่ จะมีทรงแปลกๆให้เห็นนะคะ ว้าว นี่ก็สวยนะคะ อันนี้เป็น ลูกไม้ใหม่เหมือนกันนะคะสำหรับต้นนี้เนาะน้องก็เป็นลูกไม้ใหม่นะคะใบดกมากเลย ก็น่าจะอยู่ประเภทเดียวกันนะคะ เป็นน่าจะใบห่อนะ โอ้ย อันนี้ก็เป็นลูกไม้ใหม่นะคะท่านผู้ชมโอ้โหสวยมากๆเลยเห็นไหมเหนือฟ้ายังมีฟ้าเราว่าเราสวยแล้วนะยังเจอต้นที่สวยกว่าเยอะมากๆค่ะ โอ้ เราอ้าวต้นนี้นะคะอันนี้น่าจะมาจากสวนมาลัยทอง เป็น กอประดิษฐ์นะคะ ดารานพรัตน์ กำลังทำเลยค่ะกำลังทำเลย นะคะเป็นใบไผ่ใบไผ่ สวยๆทั้งนั้นเลย ก็คือ เขาเลี้ยงเนี่ยค่ะดูซิเขาเลี้ยงได้ใบยาวแล้วก็ใบดกมากๆเลยนะคะอันนี้น้องเล็กแต่น้องจิ๋วมากน้องมีใบเยอะนะคะ โอ้สวย โอ้ยมาแอบซุ่มอยู่ด้านในนะคะ เราขออนุญาตเนาะ ขออนุญาตนะคะเจ้าของไม้อยู่ไหนไม่รู้เราขออนุญาตมาแอบถ่ายนะคะ ใบไผ่ต้นนี้ สวยมากๆค่ะทรงใบเขาสวยเป็นชั้นๆได้สวยมากๆพอเรามาเห็นไม้นะคะที่ของท่านอื่นนะคะเราจะรู้สึกได้ว่า <laughs> ไม้พรรณภานี้นั่นไปเลยนะคะสำหรับเจ้าสาวเนาะเนี่ยค่ะเจ้าสาวเขามาทำกอประดิษฐ์ได้สวยมากๆเลยนะคะเจ้าสาวเขาเป็นบอนป้ายอีกหนึ่งต้นนะคะที่สวยงามมากๆสำหรับเจ้าสาวเนี่ย อันนี้ต้นนี้นะคะน้องเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ โอ้ขออนุญาตค่ะอันนี้ลงประเภทใบดำเหรอคะ อ๋อ
อันนี้ของใครก็ไม่รู้
ของใครไม่
อันนี้ไม้รอฌาปนกิจฮะ
อ๋ออันนี้ ลูกไม้ใหม่นะคะ สีดำสีดำเข้มมากเขาลงลูกไม้ใหม่ แล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้ใหม่ของสวนชอชนินนะคะซึ่งเราจะเห็นใน Facebook ของเขาแล้วนะคะโอ้ หน้าไม้สวยจังเลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ซ่อนไม้ไว้แต่ว่าพรรณภาก็มาตามเก็บให้ชมก่อนนะคะที่จะลงสนามเนาะ อันนี้เป็น กอค้ำนะคะแสงประภัสสรน้องมีนามว่าแสงประภัสสรนะคะ ต้นนี้นะคะ หนุมานประสานกายหนุมานประสานกายค่ะ เป็นไงสวยไหมคะ ลิงนะคะลิงป้ายชมพู สวยมากๆนะคะเดี๋ยวเรา เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ไปพร้อมๆกันนะคะว่า จะเข้ารอบไปหรือเปล่านะคะ แล้วเราไปตามด้านนู้นบ้างนะคะอันนี้ไม่แน่ใจมาจากสวนไหนบ้างนะคะแต่เราเห็น น่าจะอาจารย์ฉลวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ที่สวนส่งกี่ต้นคะอาจารย์ หมดนี่20กว่านะคะอาจารย์บอกขออนุญาตยืนนะคะอาจารย์ ดารานะคะดารานี่โอ้โหฟอร์มใหญ่มากๆเลยค่ะ ดารา ฟอร์มใหญ่มากๆเลยค่ะ ว้าวว้าว นี่นะคะเตรียมไม้อยู่นะคะใกล้จะถึงเวลาแล้วนะคะใกล้จะถึงเวลาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้น่าจะมาจากขอนแก่น
ใช่ครับ
ใช่ <laughs> มาจากขอนแก่นนะคะ
นางบอลแก่นนครครับ
ค่ะโอ้อันนี้เป็นฟอร์ม
ทองรัตนโชคครับ
ค่ะโอ้สวยมากๆนะคะอันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะหลายๆท่านน้องมีนามว่าทองรัตนโชคนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครสายเหลืองอย่างนี้นะคะก็สวยไปอีกแบบนะคะ อันนี้มีจำนวนออกมาหรือยังคะเนี่ย
อ๋อสองมีดแล้วครับ
อ๋อ2มีดแล้วนะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม้จากสวนไหนคะเนี่ย
สวนอาโประยองครับ
นาโพระยองนะคะ
อาโปครับ
อาโประยอง
อาโป
อาโปนะคะอาโประยองอันนี้เป็นฟอร์มประดิษฐ์นะคะ
ครับ
ฟอร์มตกแต่งค่ะ อันนี้มาในนาม
ลูกไม้ครับผม
ลูกไม้ใหม่ใช่ไหมคะ
ครับผมลูกไม้เมล็ด
อ๋อ นะคะ อ๋อกำลังขนย้ายนะคะกำลังขนย้ายเนาะ
น่าจะบ่ายโมง
<laughs> อ๋อ น้องก๊อต มาจากไซน้อยนะคะเมื่อกี้เนาะมาจากไซน้อยอันนี้ไม้ที่เตรียมนะคะเรามาแอบซุ่มดูนะคะมาซุ่มดูว่า หน้าไม้ท่านอื่นเป็นไงบ้างนะคะ ค่ะในงานนะคะนอกจากจะมี บอนสีแล้วก็ยังเป็นไม้อย่างอื่นนะคะชวนชมเนาะใครที่รัก สายชวนชมนะคะ นี่มีสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะด้านอื่นด้านนี้น่าจะเป็นทรงที่ใช้ประกวดนะคะเพราะว่าเป็นกอใหญ่มากๆเลยสำหรับชวนชมค่ะ อ๋อด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่เขาจำหน่ายไม้นะคะด้านที่จำหน่ายไม้เนาะก็จะมีไม้โป๊ยเซียนนะคะเป็นโป๊ยเซียนที่จำหน่ายนะคะให้ชม เป็นร้านที่ออกบูธนะคะจำหน่ายนี่ถ้าท่านใดมานะคะก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกชมได้นะคะ โป๊ยเซียนพรรณภาก็ชอบนะคะเขาเป็นไม้ที่สวย จำหน่ายต้นละ100 บาทนะคะสำหรับโป๊ยเซียนโอ้ อยากจะหิ้วกลับบ้านจังเลยแล้วก็จะเป็นไซส์เล็กๆจิ๋วๆนะคะจิ๋วๆเนาะ กระถางจิ๋วๆอย่างนี้นะคะนี่ กระถางละ20 บาท20 บาทนะคะ20 บาทอยากซื้อกลับบ้านจังเลยนะคะอยากซื้อกลับบ้านจังเลย ว้าว ก็ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะจะเป็นกระถาง6 นิ้วเนาะเขาจะจำหน่ายอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะในงาน ดอกนี้จะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะดอกสวยมาก นี่ สีแดงสีขาวนะคะสีชมพูนะคะ <laughs> อันนี้เป็นไม้ประดับนะคะไม้ดอกเรียกไม้ดอกนะคะสำหรับโป๊ยเซียนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปด้านนู้นนะคะเป็นไม้ใบอโกดิมาค่ะสายอโกดิมา อาจจะพาชมแถวแถวบริเวณซุ้ม งานประกวดบอนสีนะคะอาจจะเดินไม่ทั่วงานเพราะว่าที่สวนหลวงร.9เนี่ยงานเขาค่อนข้าง พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่มาก สวัสดีค่ะขออนุญาตชมนะคะ อันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ส่งกี่ต้นคะเนี่ย
มีมาทั้งหมด 9 10 11 ต้นครับ
11 ต้นโอ้ นี่นะคะกำลังเตรียมตอนนี้เขาเรียกเข้าสนามแล้วนะคะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตส่องนะคะ เลกาซี่นะคะอันนี้ส่งประเภทอะไรคะเลกาซี่อย่างเงี้ย
ดักป้ายครับ
ด่างป้ายค่ะอ๋อ ค่ะมีดารานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสหกรณ์ไซน้อยค่ะเราเห็นเสื้อเขียวๆนะคะเราต้องมาชมไม้แล้วเพราะว่าที่นี่ไม้สวยนะคะ โอ้
สวยนิด
สวยนิดๆสวยเยอะสิคะ ว้าวเหนือดวงนะคะเหนือดวง วันนี้เหนือดวงมา สวัสดีค่ะเฮียสวัสดีค่ะวันนี้เฮียมากี่ต้นคะ
วันนี้รวมๆกันมา ไปแล้วนะพี่ตั้ม 30 ต้นครับ
30ต้นอันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
เป็นลูกไม้ครับ
เป็นลูกไม้นะคะลงประเภทลูกไม้เนาะ แล้วทำอันนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เขาให้ลงต้นเดียวไหมคะ
ต้นเดียว
อ๋อ อันนี้นะคะไม้เนี่ยหน้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะลงลูกไม้ได้แค่หนึ่งต้น ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นวังทองใช่ไหมคะ
วังทองครับ
อ๋ออันนู้นวังทองเนี่ยค่ะสายประกวดเนาะก็จะลงวังทอง
ผมว่า25 นิ้ว
โอ้
ไหนๆไปเลย
ลีก็ลูกไม้ใหม่เหมือนกันนะคะลูกไม้ใหม่
ไม่ลงต้นเดียว
ว้าวลูกไม้ใหม่นะคะ
เนี่ยต้นนี้ไปเลยดีกว่า5 นิ้วเดี๋ยวเขาเรียกแล้ว
ลูกไม้ใหม่เรามาชมหน้าลูกไม้ใหม่กันนะคะ ใบไทย
ไปแต่งเอานะ
นี่นะคะหน้าไม้สำหรับแต่ละสวนเนาะ ยังมีอีกนะคะสวัสดีค่ะ
สวนใหญ่เลยครับ
สวนใหญ่ <laughs> โอ้โห อันนี้นะคะ เป็นลูกไม้นะคะเป็นใบกาบเนาะเป็นลูกไม้น่าจะเป็นไม้ที่เล่นกระดูกนะคะสำหรับต้นนี้เนาะ อ๋อมีหูใต้ใบใช่ไหมคะ อ๋อโอ้สวยจังเลยท่านผู้ชมคะเขามีหูใต้ใบนะคะอย่างนี้สวยมากเลย โอ้แปลกมากเลยนะคะแปลกมากเลยอันนี้น้องมีชื่อลอยๆหรือยังคะ
เรียกลอยอยู่ใต้พิภพครับ
ใต้พิภพอ๋อนะคะฝากติดตามด้วยสวนไหนนะคะ สวน
น้ำเมืองชนครับพี่
ณเมืองชนนะคะไม้จากชลบุรีนะคะฝากติดตามด้วยเป็นไม้ที่ทรงสวยเพราะว่าเป็นไม้ที่เล่นกระดูกเนี่ยเขาจะสวย แล้วก็มีหูใต้ใบ
มีหูมีกาบครับ
มีหูมีกาบอ๋อน่าติดตามมากนะคะน่าติดตามมากลงประเภทลูกไม้ใหม่นะคะ <laughs> อันเนี้ยมาพรรณภามาแอบซุ่มดูนะคะซุ่มไม้ดูไม้คนอื่น
ของสวยเลยครับ
วันนี้ อาจ่าสอนมีอะไรมาส่งบ้างคะ
มาเที่ยว
มาเที่ยวอ๋อมาเที่ยว โอ้ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะต้นนี้ก็เป็นลูกไม้อ้าว เดี๋ยวเราไปชมต่อนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ว้าวสวยจังเลยอันนี้เป็นประเภทใบไผ่ใช่ไหมคะ น้องมีชื่อหรือยังคะต้นเนี้ย
ยังครับ ยังเป็นลูกไม้อยู่ครับ
ลูกไม้นะคะอุ้ยดูหน้าลูกไม้เขาสวยอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม <laughs> ดูหน้าลูกไม้นะคะแต่ละสวนนะคะเขาสวยเด็ดๆทั้งนั้นเลย สงสัยต้องยกไม้ออกจากสนามแข่งแล้วค่ะ ด้านนี้นะคะอาจารย์ยังทำไม่เสร็จเลยสวัสดีอาจารย์เขาเรียกลงสนามแล้วนะคะ
อันนี้ของหลวงพี่ครับ
อ๋อหลวงพี่นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามของหลวงพี่อันนี้เป็น มหาเศรษฐีนะคะแล้วก็เศรษฐีเงินล้านที่เป็นฟอร์มกอมีมณีล้อมเพชรนะคะท่านผู้ชมอู้สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรารอลุ้นเชียร์กันนะคะ อ้าวสีเลิกงามก็มานะคะนี่สีเลิกงามพรรณภาหยิบแล้วหยิบอีกนะคะ <laughs> แต่อาจจะสู้ฟอร์มนี้ไม่ได้ ส่วนนี้ยังค้ำอยู่เลยนะคะส่วนนี้ยังค้ำอยู่เลย สวัสดีค่ะหลวงพี่ วันนี้หลวงพี่มากี่ต้นคะ10 กว่าต้นนะคะหลวงพี่ บอนมู่หลานเนี่ยนะคะพรรณภาเลี้ยงแต่ไม่ได้ฟอร์มนี้นะคะเนี่ยพรรณภาเลี้ยงอยู่นะแต่ไม่ได้ฟอร์มนี้เราก็ไม่ได้มาเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องกลับไปแล้วก็ไปทำฟอร์มให้ได้เหมือนของหลวงพี่นะคะนี่ ว้าวสวยมากๆ สวยมากๆนะคะสำหรับมู่หลานเนาะ มาซุ่มด้านนี้บ้างค่ะด้านนี้ก็มีมู่หลานมานะคะ มู่หลานมาหลายต้น อ๋ออันนี้เป็นลูกไม้นะคะไม่ใช่มู่หลานเนาะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ใช่ไหมคะ อุ้ยมีหลายต้นจังเลย แม่เดียวกันหมดไหมคะเนี่ย
ไม่ครับ
โอ้
จะกระจายกระจายกัน
โอ้ ค่ะสำหรับช่วงแรกนะคะพรรณภาพาไปแอบชมไม้สวนอื่นๆแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะพักเบรกกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปติดตามในช่วงถัดไปนะคะในช่วงที่ส่งไม้นะคะเดี๋ยวพักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะ